สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควัน ขนาด100 ลิตรนะครับ ถังนี้จะมีถ่านอยู่ด้านข้าง2ข้างนะครับเวลาปิ้งมีที่ปิ้ง2ชั้นอยู่ด้านในนะครับสามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับแล้วตัวนี้เวลาปิ้งแล้วนะครับหรือปิ้งหรือย่างเนี่ยจะไม่มีควันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะไม่โดน ถ่านเพราะถ่านไปอยู่ด้านข้างที่ใส่ถ่านเราก็ใช้เหล็กแบบหนาเลยคงทนถาวรนะครับส่วนองค์ประกอบต่างๆเช่น ที่ติดทำเปิดนะครับเหมือนเราจะใช้โซ่นะใช้โซ่เก่าเนี่ยเอามา เชื่อมติดเพราะฉะนั้นโซ่นี้จะทนความร้อนด้วยนะครับแล้วก็ ขาเนี่ยสามารถถอดได้นะครับถอดเอามาใส่ด้านในเวลาขนย้ายนะครับเวลาขนย้ายก็ถอด ขาไว้ได้ ในเตาได้นะครับแล้วก็เวลาปิ้งเนี่ยครับไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องพลิกกลับนะครับมันจะระอุในนั้นจะสุกทั่วกันเลยเหลืองนะครับเหลืองไม่มีไหม้นะครับเหลืองทั่วกันเลยก็ชมคลิปรายละเอียดนะฮะในรายละเอียดในคลิปได้เลยนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้นะเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ด้านล่างนี้ครับติดต่อได้นะครับเราจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับชมคลิปนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ เราเก็บนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เวลาขนย้ายนะครับก็จะถอดขาออกแล้วก็ขาจะอยู่ด้านในนี่นะครับ ตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ แนะนำนะครับ ก็พอดีเดี๋ยวลูกค้าจะมารับที่หน้าร้านนะครับเป็นถัง อบ ถังปิ้งย่างนะเตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันด้วยอันนี้ด้วยขนาด100 ลิตรนะครับก็เหมาะสมกับ เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับอันนี้ประกอบไปด้วยนะครับเวลาประกอบเสร็จแล้วนะครับจะมีขาเนี่ยขาตรงนี้สามารถถอดแล้วมาเก็บไว้ในเตาได้นะครับทำให้ วางบนโต๊ะหรือวางให้เตี้ยลงได้นะครับมาดูด้านใน ด้านในอันนี้เป็นถังน้ำหวานนะครับเปิดมาสะอาดเลยนะครับด้านในจะมีตะแกรงปิ้ง2ชั้นนะครับสามารถถอดออกไป ล้างได้นะเป็น2ชั้นนะถอดนะฮะแล้วก็เชื่อมอย่างดีเลยนะครับ เชื่อมอย่างดีถาวร แน่นหนานะครับแล้วก็ด้านข้างนี้นะครับจะเป็น ที่ใส่ถ่าน
ที่ใส่ถ่าน เป็นที่ใส่ถ่านทำจากเหล็กหนาเลยนะครับใส่ถ่านสองข้างนะครับใส่ถ่านสองข้างนะครับก็เวลาจะใช้ก็ก่อไฟแล้วก็ใส่ถ่าน ไฟสุกดีแล้วก็ทีนี้ก็จะใช้ดีเลยครับและส่วนด้านข้างนะครับส่วนด้านข้าง นะครับ มีช่องเปิดปิดนะครับช่องนี้นะครับเวลาเปิดปิดเวลาเราจะ เร่งหรี่ หรือเขี่ยเอาขี้เถ้าออกนะครับถ้าจะให้ไฟแรงก็เปิดสองข้างนะฮะให้อากาศเข้าสองข้างเลยนะครับ ครับเปิดสองข้างแบบนี้เลยนะครับแล้วเวลาเราแล้วก็เวลาปิ้ง วางอาหารบนนี้นะครับสองชั้นนะครับจะวางปลานิลเผาปลาย่างเกลืออะไรพวกนี้ได้หมดนะครับแล้วเราก็อบปิดอย่างนี้เลย ก็จะได้ประหยัดถ่านนะประหยัดถ่านแล้วก็ควันไม่มีนะควันไม่มีนะครับมองข้างบนนี่มองได้นะครับมองลงไปด้านล่างได้นะครับก็สาเหตุที่ไม่มีควันนะครับคือคุณลูกค้าครับเราปิ้งภาชนะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ครับพวกอาหารปิ้งอยู่ตรงนี้ มันหยดลงมา พอหยดลงมาเขาจะเจาะรูด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยสามารถเอาภาชนะรองน้ำมันตรงนี้ได้นะครับน้ำมันรองตรงนี้เพื่อไม่ให้เลอะเทอะนะครับ น้ำมันลงตรงกลางไม่โดนถ่าน นะอันนี้ก็ยกสูงขึ้นมานะไม่โดนถ่าน ที่เราปิ้งควันก็เลยไม่มีอันนี้เหมาะสำหรับค้าขายพวกอะไรที่มีมันเยอะๆนะเดี๋ยวนี้เทศบาลเนี่ยเขาเข้มงวดนะครับแต่คนปิ้งก็สุขภาพก็แย่นะถ้าเกิดว่าโดนควันลมเราเยอะๆนะครับอันนี้ก็อบก็ประหยัดถ่านด้วยนะครับเวลาเรา จะปิ้งหยุดปิ้งนะครับ ชั่วคราวนะเราก็ปิด ด้านข้างนี้ครับปิดด้านข้างออก เราปิดด้านข้าง ปิดด้านข้างอากาศไม่เข้านะครับเตาถ่านเราก็จะหรี่ลงนะครับก็ชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับเรามีขนาด100 ลิตรกับ200 ลิตรสำหรับ100 ลิตรกับ200 ลิตรเนี่ยด้านในจะเหมือนกันนะครับ ตะแกรงด้านในจะปิ้ง2ชั้นเหมือนกัน แต่ว่าขนาดตะแกรงจะไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ